นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันการลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาว่าด้วยความร่วมมือด้านแร่หายากหรือแร่แรร์เอิร์ธได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนลงนามอย่างถูกต้องตามขั้นตอนไม่ใช่การให้สัมปทานแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายทั้งนี้จุดประสงค์ของ MOU ดังกล่าวเป็นเพียงกรอบความร่วมมือเพื่อศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์ร่วมกันหากประเทศไทยสามารถพัฒนาและจัดการทรัพยากรได้เองในอนาคตก็สามารถยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวได้ทันทีดังนั้นย้ำว่าไทยไม่ได้เสียเปรียบ
ไม่ใช่เป็นสัมปทานไม่ใช่เป็นการให้รายเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีผลผูกพันใดๆทางกฎหมายถ้าดูแล้วว่าณวันนั้นเกิดประเทศไทยทำได้เองเราก็ยกเลิก MOU แล้วก็ทำเอง
นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าวัตถุประสงค์หลักของความตกลงนี้คือการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่หายากเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆโดยครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของไทยรวมถึงมาตรการในการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนชวิสา ประทุมมารายงาน